Mazda CX-5 2.2 XDL top สุดขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2017 โปรโมชั่นของไว้ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีสุด ๆ ค่ะ รถมือแรกไมล์แท้ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction push start แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ กล้องส่องถอยก็มีค่ะ สภาพดีสุดๆ ประวัติดีจัดเต็มจัดเกินได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 8,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด มีเอกสาร warranty ยืนยันตรวจสอบคุณภาพจากเว็บไซต์ One2Car นะคะ Inspection ยืนยันการันตีรถคันนี้ ประวัติเกรด A ค่ะ บอดี้สวยค่ะ ลูกค้าเก็บเอาไว้ได้เลยนะคะ ได้เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลค่ะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ